รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นายอารีวัฒนาหงสาพล ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนธาตุพิสารราชพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ประวัติผู้รับการประเมิน นายอารีวัฒนาหงสาพล ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนธาตุพิสารราชพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 1 เกิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2507 การศึกษา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต การบริหารการศึกษา ปัจจุบันเป็นข้าราชการอันดับคศ3 ตำแหน่งเลขที่ 2571 เกษียณอายุราชการวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2506
ข้อมูลโรงเรียน นำเรียนข้อมูลโรงเรียนบ้านโนนธาตุพิสารราชพัฒนาดังนี้ 1. การจัดการศึกษา 2 ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา 2. ข้าราชการครูจำนวน 5 คน 3. พนักงานราชการจำนวน 1 คน 4. พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมจำนวน 1 คน 5. เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวน 1 คน 6. ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน จำนวนนักเรียน 71 คน ระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 16 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 55 คน จำนวนวันลาในรอบการประเมิน สรุปในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ลากิจ 1 ครั้งรวม 4 วัน
องค์ประกอบที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 1.4 มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1.6 มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนโดยส่งเสริมเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน 2.3 มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร 3.2 มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 4.2 มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ 5.2 มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา
การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายนิเทศภายในเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิธีดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน 2. กำหนดแนวทางการนิเทศภายใน ให้ครูผู้สอนได้รับทราบ 3. ประชุมชี้แจงแนวทางการนิเทศภายในให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในแนวทางที่กำหนด 4. ดำเนินการนิเทศภายในตามปฏิทินที่กำหนดด้วยกัลยาณมิตร 5. จัดสรุปผลจากการดำเนินงานนิเทศภายในแต่ละครั้ง ให้ผู้รับการนิเทศได้รับทราบ เพื่อสะท้อนผลในการพัฒนาครั้งต่อไป 6. ประเมินผลการดำเนินงานการนิเทศภายใน 7. สรุปและรายงานผล 8. ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลการนิเทศภายใน
องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายอารีวัฒนาหงสาพล ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 1 เป็นคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินและนิเทศการศึกษา โดยมอบหมายให้ดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมของสถานศึกษาในสังกัดเครือข่ายคุณภาพการศึกษาเมืองฟ้าจำนวน 9 โรงเรียน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 3.1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3.2 มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 3.3 มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรม 3.4 มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 3.5 มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 3.6 ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ 3.7 มีการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3.8 เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 3.9 ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 3.10 มีวินัยและการรักษาวินัย ความสำเร็จของการบริหารการศึกษา คือการพัฒนาคน พัฒนางาน และการสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม